ผมคิดว่ารถสันดาปเนี่ยยังไงก็จะไม่ตายหายไปจากวงการรถยนต์ของ Porsche เองเนี่ยมีรถไฟฟ้าเยอะมาก แต่ว่าเนี่ยผู้อำนวยการของคนที่ทำเนี่ยเขาบอกว่ารถ 911อ่ะจะเป็นรถน้ำมันเสมอไปตราบใดที่รถนี้โลกนี้มีน้ำมันให้เติมพอไปดูเครื่อง EV ถ้าเรามองรถยนต์มันเป็นการพาจากจุด A ไปจุด B ซึ่งคนส่วนใหญ่ผมคิดว่ามองรถยนต์แบบนั้นนะฮะรถเครื่องยนต์ EV เนี่ยมันมีความสูญเสียน้อยกว่า efficiency ดีกว่านะฮะรถ EV แล้วก็ ในอนาคต ทิศทางของโลกมันก็ดูว่าจะไปทางนั้น ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ เบื่อไหมกับที่ต้องรันธุรกิจ พร้อมกับจัดการเรื่องจุกจิกอย่างคิดเงินเดือนทำบัญชีหรือเอกสารแสนปวดหัว HumanSoft โปรแกรมช่วยทำเงินเดือนและบริหารงาน HR เพื่อเจ้าของธุรกิจ SME โดยเฉพาะ ด้วยโปรแกรมคำนวณเงินเดือนอัตโนมัติ แถมมี AI คอยช่วยแจ้งทุกความผิดพลาด HumanSoft ช่วยได้ บริหารเป็นระบบจบทุกการจัดการ Mission to the Moon Unique Planner ออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายในแบบของคุณเอง Your pace your success ความสำเร็จคุณเป็นคนกำหนด สั่งซื้อรอบ Pre-sale ได้แล้ววันนี้ในราคา 890 บาท ทาง Line Official Account @Mission to the Moon ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 ตุลาคม 2024
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้มาแบบคุยสบายๆนะฮะมาชวนคุยเรื่องรถนะฮะผมเป็นคนไม่ได้ถึงขนาดแบบเข้าเส้นแต่เป็นคนชอบรถนะฮะแต่ว่าไม่ได้แบบมันจะมีคนแบบอีกเลเวลหนึ่งที่แบบโอ้โหแบบเรียกว่ามีอู่อยู่ที่บ้านเลยนะผมไม่ขนาดนั้นนะฮะ ผมก็ตามกำลังทรัพย์ที่มีต้องบอกงี้ คือเมืองไทยอ่ะรถมันแพงนะครับเพราะเรามีภาษีที่โหดมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ชอบรถที่เรียกว่า car enthusiast เนี่ยที่เมืองไทยเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ารถมันแพงเหลือเกินนะครับเราจะเห็นว่าคนที่เขาสะสมรถจริงๆเนี่ยหลายคนมีคอลเลกชันอยู่ที่ต่างประเทศด้วยเหตุผลเรื่องภาษีนี่แหละแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยนะฮะผมก็ไม่ได้มีรถอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าชีวิตเนี้ยก็ผ่านการใช้รถมาหลายคันก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงมายังไงนะฮะแล้วก็ทุกวันนี้มองรถยนต์สันดาปภายในกับรถยนต์ไฟฟ้ายังไงบ้างนะครับเราเริ่มต้นก่อนนะครับช่วงผมโตขึ้นมาเนี่ยก็แน่นอนนะ เป็นเด็กผู้ชายก็ชอบรถอยู่แล้วนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นคิดว่าน่าจะ ร้อยละเท่าไหร่ดีอะ70อ่ะนะฮะน่าจะชอบรถนะครับ รถคันแรกๆที่ผมเห็นอยู่ที่บ้านสมัยนั้นผมยังเด็กเกินไปที่จะขับรถได้ก็คือ Alfa Romeo Alfetta นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นรถที่แบบผมชอบมากแต่ว่าได้ข่าวว่าเราได้ยินว่าผู้ใหญ่เขาบอกกันว่าไอ้รถรุ่นนี้เนี่ยคลัตช์มันแข็งมากครับสมัยก่อนตอนผมโตมานี่เข้าใจว่ารถยังไม่มีเกียร์อัตโนมัติหรือมีก็คงจะน้อยมากนะครับแล้วก็ผมก็จะมีไอ้ Citroen CX นะครับที่บ้านมี Citroen CX นะฮะจะเป็นรุ่นที่แบบที่มันยกขึ้นได้อะตอนจอดมันจะลงไปจอดแบบติดพื้นนะฮะก็จะเป็นระบบของ Citroen เขาก็เห็นอยู่ตอนโตขึ้นมานะฮะแล้วก็ มีคันนึงนะฮะคันนี้ผมได้มีโอกาสขับ อยู่พักหนึ่งเลยนะฮะคือ Nissan Bluebird นะรถคุณแม่นะครับก็เป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกันสมัยก่อนเนี่ยคนรุ่นผมเนี่ยเวลาหัดขับรถเนี่ยเราจะต้องหัดขับจากเกียร์ธรรมดาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาขับเกียร์ออโต้เพราะว่าคือผู้ใหญ่ก็คงคิดว่ายังไงต้องขับเกียร์ธรรมดาให้เป็นเพราะสมัยนั้นรถมันเป็นเกียร์ธรรมดาเยอะนะครับการขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นในสมัยนั้นเนี่ยมีโอกาสว่าคุณจะต้องขับวันนึงคุณขับไม่ได้อะนะฮะสมมุติคุณจะไปขับรถเพื่อนหรือว่า จะไปขับรถเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องขับเกียร์ธรรมดาเป็นนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็มี Volvo 740 ตอนนั้นนี่ Volvo ยังเป็นกล่องแบบสี่เหลี่ยมเลยนะฮะเป็นสี่เหลี่ยมเลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะฮะไอ้รูปที่ผมขึ้นทั้งหมดนี้ไม่ใช่รูปรถจริงนะคือหมายถึงว่าไม่ใช่รถของผมนะฮะแต่ว่าพยายามหาไอ้รุ่นที่ใกล้เคียงกันมา Volvo ที่เป็นกล่องเนี่ย740นะครับตอนนั้น Volvo เนี่ยเขามีสโลแกนว่าทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo จำได้นะฮะก็ขายดีมากนะครับแล้วเขาทำราคาดีด้วยนะครับแล้ว Volvo อีกรุ่นหนึ่งที่คุณพ่อซื้อก็เป็น 940 Volvo 940 เนี่ยขายดีมากนะตอนนั้นเรียกว่าไล่บี้มากับ2แบรนด์ที่เป็นแบรนด์เจ้าตลาดก็คือ Mercedes กับ BMW นะฮะ ช่วงนั้น Volvo ทำตลาดดีมากแล้วก็ แบบทำราคาดีคือจะถูกกว่าเจ้าตลาดนะฮะพอสมควรถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แล้วก็ทำให้รถ Volvo เนี่ยเป็นที่นิยมมากนะครับในช่วงหนึ่งเนี่ยรถ Volvo เนี่ย โอ้แบบขายดีจริงๆนะขายดีมากนะครับแล้วก็มีรุ่นอะไรให้เลือกเยอะแยะเต็มหมดเลยของผมเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะเป็น 940 GLT อ่ะสีเลือดหมูจำได้เลยนะฮะเป็นรถ Volvo 940 ซึ่งก็ยังมีความกล่องมากๆอยู่นะฮะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู หลายท่านจะนึกไม่ออกว่าเฮ้ย Volvo มันหน้าตาเป็นยังไงนะหลังจากช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นรถคันที่ผมใช้นานมากที่สุดคันหนึ่งนะครับ Mercedes 300e W124 นะครับเป็นรถคันที่รักมากๆคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำอะไรไปเยอะมากตั้งแต่เปลี่ยนจากโฉมที่มันเป็นก่อน minor change เป็นตัว minor change เพราะตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่รหัสของ E-Class เนี่ย ตัวถัง W124 เนี่ยมันจะมีก่อน minor change จะเป็น 300e นะครับถ้า minor change แล้วมันจะเป็น E280 E220 คือจะเปลี่ยนเป็นรหัส E หน้านะครับตอนนั้นเนี่ยก็จะเปลี่ยน E ไว้ข้างหน้านะครับก็จะเป็นช่วงที่ Mercedes อ่ะเป็นการเรียกรหัสรุ่นแบบที่เราคุ้นเคยกันในทุกวันนี้ก็คือตัวซีรีส์ของรุ่นเนี่ยมันอยู่ข้างหน้านะครับคันที่ผมใช้ใน 300e เนี่ยจำได้เลยเป็นสีบรอนซ์นะเพราะสมัยนั้นเนี่ยคนชอบซื้อรถสีบรอนซ์รู้ทำไมเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้เลิกคิดไปเฉยเลยนะเดี๋ยวนี้แบบว่าเลิกคิดไปเลยแปลกมากนะครับ เป็น 300e แล้วก็เปลี่ยนโฉมเป็น E280 ข้างนอกนะครับแล้วก็ใส่ชุดแต่งของ Carlsson เต็มระบบทั้งล้อทั้งสปอยเลอร์ติดทั้งคันเลยเนี่ยซึ่งจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมีคนที่ทำแบบนี้แบบทั้งคันเนี่ยไม่กี่คันเองนะในเมืองไทยจำได้เพราะน้อยมากนะครับตอนสมัยนั้นเราอ่านหนังสือแต่งรถเราจะรู้เลยว่าคืออาจจะไม่รู้หมดหรอกแต่ว่าก็รู้เยอะนะฮะเพราะว่ามันจะมีรถวนเวียนกันมาเยอะ นะครับแล้วผมก็จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ใช้ Benz 190e แต่งเหมือนกันนะฮะเป็น Carlsson เหมือนกันแต่ของเขาสีดำนะฮะก็จะหน้าตาคล้ายๆกันเลยมองจากข้างนอกนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นคนละรุ่นก็ตามนะช่วงนั้นเนี่ยจำได้ว่า Mercedes-Benz 190e เนี่ยขายดีมากโหแบบว่าถล่มทลายนะครับเพราะว่าทำราคาได้ดีมากนะครับในช่วงนั้นนะฮะแล้วก็อีกคันหนึ่งที่ แวะเวียนเข้ามาอยู่ในครอบครัวเหมือนกันก็คือ Range Rover ก่อนที่จะเป็น Range Rover ยุคที่เปลี่ยนมือมาอยู่กับ BMW นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ maintenance โหดมากแต่คันนี้ผมไม่ได้ขับเยอะนะผมขับนิดหน่อยเป็นรถคุณพ่อก็ใช้พวกนั้นมานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสขับรถคันหนึ่งซึ่งมันแบบยังคงอยากได้กลับมาจนถึงทุกวันนี้นะครับคือ RX-7 ซึ่งใช้อยู่นานเลยเหมือนกันตอน RX-7 เนี่ยเป็นรถที่แบบ โอ้โหมันเท่มากเลยคือมันเท่จริงๆนะฮะแล้วก็เป็นสีเงินด้วยนะครับคือยุคนั้นต้องเป็นสีนี้จริงๆนะฮะวันก่อนที่เห็นข่าวคุณยายท่านหนึ่งที่ญี่ปุ่นที่ใช้ RX-7 มา 25 ปีแล้วใช้ไป 70,000 กิโลจากมือหนึ่งอ่ะแล้วก็ตอนนี้คืนใบขับขี่แล้วก็เลยอยากจะขายรถแล้วขายคืนไปให้ Mazda เนี่ยผม เห็นแล้วแบบมันคือสีเดียวกันเลยฮะคือแบบว่า ชอบมากเป็นรถที่แบบมีเสน่ห์มากๆนะครับแต่ว่าจะบอกว่าตอนใช้ RX-7 เนี่ยบ้านผมกับอู่เนี่ยที่ทำเนี่ยอยู่ไม่ไกลมากมันเป็นอู่ที่ชำนาญเรื่องเครื่องโรตารี่นะเครื่องโรตารี่มันจะเป็นแบบอธิบายง่ายๆคือมันไม่ได้เป็นสูบเหมือนเครื่องยนต์ปกติมันจะเป็นเหมือนหมุนสามเหลี่ยมนะหมุนซึ่งมันก็มีความยากในตัวมันเองแหละในเชิง engineering นะครับแล้วก็ผมก็จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ย ก็ซ่อมอะนะฮะเราก็ซ่อมแบบแต่ว่าเราตอนนั้นเรายังเด็กอยู่แล้วเราก็จะซ่อมแบบ ถ้าอะไรพอใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนแบบนี้นึกออกไหมครับมันก็จะไม่จบแบบเดี๋ยวนี้ซ่อมเราก็เอาให้จบให้ได้แต่ว่าสมัยก่อนมันไม่ได้ขนาดนั้นเราก็เลยแบบซ่อมอะแต่ว่าก็ซ่อมแบบพอถูไถนะฮะก็ปรากฏว่า มันเป็นรถที่ค่อนข้างงอแงมากเวลาจะออกจากบ้านเนี่ยแทบจะต้องจุดธูปเลยเฮ้ยวันนี้แบบ ออกจากบ้านแบบไปขับรถกับเพื่อน <laughs> อย่าตายกลางทางเพราะตายกลางทางมาหลายรอบมากๆแล้วนะฮะ หลายรอบมากนะครับ ก็เนี่ยก็จะเป็นคันหนึ่งที่คิดถึงมากนะเป็นรถที่แบบรักมากนะฮะคันนี้ขายไปแบบน่าจะประมาณ 30-40% ของราคาปัจจุบันเห็นแล้วยังเจ็บใจอยู่ทุกวันตอนนี้ถ้ากลับไปซื้อคันนี้กลับมาเนี่ยต้องแพงกว่าตอนขายไปสัก2เท่าครึ่งนะผมคิดว่าประมาณนั้นนะฮะขายไปราคาค่อนข้าง ก็คือราคาช่วงนั้นแหละมันยังไม่ได้ JDM ไม่ได้กลับมาฮิตแบบตอนนี้นะครับกลับมาใช้ Mercedes W124 แป๊บๆอีกแป๊บหนึ่งนะแต่เป็นอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งคันนี้ ยังเก็บอยู่เป็น E280 W124 แท้คือเป็นตัวที่ E ขึ้นหน้าแล้วครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้ใช้อีกรถอีก2คันซึ่งก็มาแบบแวบๆเหมือนกันแต่ว่าก็ได้ใช้แล้วก็ชอบมากนะฮะก็คือคันแรกคือ Z3 นะครับเป็นเกียร์แมนนวลนะฮะจำได้เลยใส่ล้อเบรตันสีน้ำเงินโอ้โหแบบรถเปิดประทุนเนี่ยเวลาเปิดประทุนนี่มันแบบมันมากนะฮะคือโอ้โหขับมันแล้วมันเป็นเกียร์แมนนวลด้วยนะฮะก็ยิ่งขับมันแล้วก็มี Lexus ES 300นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่รู้จักกับ Lexus แล้วก็ได้รู้ว่าอ๋อ รถ Lexus นี่มันไม่เหมือนกับ Toyota เนาะนะฮะพอได้ใช้จริงๆเราพบว่าโอ้โหไอ้ refinement ต่างๆของมันเนี่ยมันเนี้ยบมากๆเนี้ยบกว่าเยอะนะฮะใครใช้รถ Lexus จะรู้ว่ามันเนี้ยบมากแม้ว่าปุ่มจะหน้าตาเหมือนกับ Toyota ก็ตามนะครับแต่ว่ามันไม่เหมือนซะทีเดียวแล้วกันต้องใช้คำนี้นะฮะแม้กระทั่งทุกวันนี้เนี่ยหลายคนเห็นรถอย่าง ES ปัจจุบันนี้ ES 300เนี่ยก็เป็นเบสมาจาก Camry ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าได้ลองไปขับจริงๆก็จะรู้ว่ามันไม่เหมือน Camry อ่ะมันมีบางอย่างที่เขาเพิ่มเข้าไปพวก damping เสียงอะไรพวกนี้นะครับซึ่งรายละเอียดพวกนี้ต้องบอกว่า Lexus เนี่ยทำได้ดีมากจริงๆนะเดี๋ยวผมจะกลับมาพูดถึง Lexus อีกทีหนึ่งเพราะว่าเป็นยี่ห้อที่ผมต้องบอกว่าถ้าถามว่าประทับใจรถยี่ห้ออะไรที่สุดเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็น Lexus นะครับคือเวลาเล่าแบบนี้คือว่าเวลาจะซื้อรถใหม่ก็จะต้องเอารถเข้าออกต้องขายทิ้งนะครับผมจะไม่มีรถเก็บอยู่หลายๆคัน นะฮะ ก็เพราะว่ามันแพงอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนี่แหละนะครับทั้งเรื่องของตัวรถเองทั้งเรื่อง maintenance นะฮะอ๋อเล่าให้ฟังลืมเล่าตอนเด็กๆตอนเด็กเนี่ยเป็นแบบ คุณพ่อบอกว่าตอนเด็กนี่คือโตแล้วนะมันอาจจะเรียนหนังสือจบแล้วด้วยเนี่ยนะฮะคือแบบว่าพ่อแบบว่าทำไมต้องแต่งรถอะไรอย่างเงี้ยนะเขา engineer เขาคิดมาดีแล้วแล้วสมัยเด็กๆเราแต่งรถเนี่ยเราแต่งรถแบบไม่ค่อยมีความรู้นะครับยกตัวอย่างเช่นเด็กจริงๆเลยอ่ะจะไปตัดสปริงรถ ซึ่งสมัยนั้นเขาทำกันแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ผิดมหันต์นะครับเพราะว่าการตัดสปริงรถเนี่ยมันเปลี่ยนค่า K ของสปริงซึ่งเหมือนที่คุณพ่อผมบอกคือเขาคำนวณมาดีมากแล้วใช่ไหมแต่ว่าเด็กสมัยนั้นไม่มีตังค์อ่ะคือมันไม่มีซื้อเงินซื้อชุดโหลดแพงนะฮะแล้วจริงๆอ่ะคือแอบบอกนิดนึงคือจริงๆไอ้ชุดโหลดอ่ะมันไม่เตี้ยพอด้วยมันไม่ซิ่งนะครับแต่คือสมัยก่อนมันเป็นยุคแห่งรถซิ่งอ่ะยุคแบบ 90 นะครับมันยุคแห่งแบบรถเตี้ยรถซิ่งนะครับซึ่งสมัยนี้กลับไปดูอีกทีนึงเฮ้ยรถเรามันไม่ต้องเตี้ยขนาดนั้นว่ามันขับไม่เหนื่อยเหนื่อยมากนะฮะคือต้องบอกว่าเหนื่อยแต่ยอมทนเพราะว่ารู้สึกว่าเท่แต่ว่าพอมาดูจริงๆแล้วอ่ะดูกลับจริงๆอ่ะมันเตี้ยเกินไปคือให้ขับตอนนี้ไม่ขับแล้วเพราะว่ามันจะน่ารำคาญมากนะฮะเพราะรถมันเตี้ยไปไหนแทบไม่ได้แล้วติดทุกอย่างไปหมดเลยตอนเด็กๆอ่ะมันก็รู้สึกว่าเท่ดีนะครับแล้วผมก็จะเป็นคนที่เวลาใครเขาซื้อรถใหม่อะไรถ้าเกิดว่าเขาอนุญาตหรือว่าเขาเปลี่ยนรถใหม่เนี่ยผมก็จะขอเขาไปขับบ้างนะฮะแล้วมีรถอีกคันต่อไปเป็นรถคันที่ใช้ยาวเหมือนกันนะครับเป็น Toyota Aristo นะครับ Toyota Aristo คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยนำเข้ามาเมืองไทยเยอะเหมือนกันเป็นรถที่ผมต้องบอกว่าเนียบมากคือจริงๆคือ Lexus GS 300 ในตลาดอื่นใช่ไหมฮะจริงๆตัวนี้ Aristo เนี่ยเข้าใจว่ามันไม่สามารถเทียบกับ Lexus GS 300 ได้ตรงๆซะทีเดียวเพราะว่าเครื่องของ Lexus GS 300เนี่ยมันคือ 2JZ GE ที่ขายในเมืองไทยนะครับ ส่วน Toyota Aristo เนี่ยเป็น 2JZ GTE มีเทอร์โบนะฮะ แล้วก็เป็นเกียร์4 speed ก็ 2JZ GTE VVTi เป็นตัวท้ายๆแล้วมั้งของเครื่อง 2J แต่ว่าเพลินเกียร์มันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะฮะมันก็เลยไม่ค่อยมันเท่าไหร่พูดจริงนะฮะ ก็เลยทำให้อรรถรสของการขับรถคันนี้น้อยลงไปแต่อย่างอื่นก็ถือว่าดีมากในรถยุคนั้นนะครับแล้วก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ใช้นานมากแล้วก็ค่อนข้างประทับใจนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ตอนนี้ตอนอายุเริ่มเยอะละนะฮะนี่เริ่มมาถึงตอนนี้น่าจะเข้าสู่วัยประมาณสัก30กว่ามี Mercedes-Benz C-Class W204 มั้งจำไม่ผิดนะฮะแป๊บๆนะครับแล้วก็ซื้อ Toyota GT86 คันนี้ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ประทับใจมากนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาซื้อมาแบบขับเล่นเลยนะฮะแล้วก็เป็นรถที่สนุกนะครับสนุกจนอยากได้ GR86 อยู่เนี่ยดูคลิปอยู่ทุกวันเลยนะฮะอยากได้เพราะว่าคิดถึง feeling ของ GT86 ซึ่งเป็น feeling ที่ดีมากนะครับหลังจากช่วงนั้นเนี่ยก็มีช่วงสั้นๆที่ผมมีโอกาสได้ขับรถแบบบางทีรถพี่สาวบ้างรถอะไรบ้างเนี่ยนะครับก็จะมี BMW E63 นะฮะ Series 6แล้วก็มี E66 นะครับแล้วก็มี GL 350D พวกนี้เป็นอันนี้เป็นตระกูลพวกไม่ใช่รถตัวเองแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสใช้แบบค่อนข้าง long term ใช้คำนี้แล้วกันแล้วก็มาใช้ W221 อยู่นานเลย W221 นี่ใช้แบบหลายปีนะฮะก็เป็นรถที่แบบซ่อมเยอะนะ ซ่อมเยอะต้องซ่อมถึงอ่ะอันนี้ต้องซ่อมถึงจริงคือต้องซ่อมให้จบนะครับแล้วโหแต่ละอย่างเสียทีนี่ก็คือแบบ แพงหูดับตับไหม้นะฮะใครเคยใช้ W221 ก็คงพอรู้นะครับกิตติศัพท์เขาอยู่ว่า ไม่ธรรมดาจริงแต่ว่ารถนั่งสบายจริงนะขับก็ดีขับไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่านั่งสบายมากนะครับนั่งสบายมากแบบยุคนั้นน่ะโอ้โหแค่นี้ก็คือ happy มากแล้วนะฮะ W221 นะครับแล้วก็มี Vellfire นะฮะ Vellfire นี้อยู่ที่บ้านนานเลยนะครับหลังจากได้ลองรถตู้หนึ่งครั้งรู้สึกว่ารถตู้นี่มัน practical มากคือรถตู้เนี่ยมัน work มากด้วยหลายประการครับอันที่หนึ่งคือมันเป็นประตูสไลด์ซ้ายขวาเวลาเราเดินขึ้นเดินลงอ่ะมันง่ายมากแล้วเวลาไปจอดที่แคบๆก็เดินลงได้อย่างเงี้ยนะครับพื้นมัน เตี้ยคือเวลาคุณเดินขึ้นรถอ่ะมันจะสะดวกมากแล้วก็ที่แบบโยนของได้เยอะอะไรเงี้ยนะครับสำหรับคนที่ของเยอะแบบผมคือหลังๆอ่ะมันทำงานเยอะใช่ไหมมันต้องมีของในรถเยอะเนี่ยรถตู้เหมาะมากเอาจริงนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมพูดถึงรถตู้ในตอนหลังอีกนิดนึงด้วยเพราะว่าจะพูดเรื่อง EV หลังจากนั้นก็เป็น987 Cayman S Sport นะฮะมีคำว่า Sport ต่อท้ายมาด้วยนะในชื่อรุ่นนะครับซึ่งเป็นรถที่ผลิตมาแป๊บเดียวในอังกฤษนะฮะเข้าใจว่าปีช่วงปี 2007-2008 แล้วก็คันนี้มีแค่ 3 คันในเมืองไทยที่เป็นสีนี้ที่เป็นรุ่นนี้ Cayman S Sport นะครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดภายในเป็น Alcantara หมด เป็นรถที่เจ๋งมากนะฮะเราก็ทำให้ผมได้รู้จักกับวงการของ Porsche เนาะว่าเฮ้ยคือเราก็เป็นแบบเราไม่เคยมีรถแบบเนี้ยนะฮะเราก็แบบเฮ้ยโหมันเจ๋งว่ะนะฮะแบบมันดีมากนะฮะเกียร์ก็ ใช้ง่ายด้วยคือมัน ผมยังจำได้ว่าผมเคยมีโอกาสอยู่ช่วงหนึ่งที่มีความพยายามอยากจะไป บูรณะไออัลฟานะที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกนะฮะแล้วก็ พบว่าแบบ โอ้โหรถสมัยก่อนนี่มันเหยียบมันขับเหนื่อยมากอะนะคือคลัตช์มันแบบสั้นตื้นแล้วก็แบบขับยากอะขับยากไม่เหมือนรถสมัยนี้แต่ว่าคันนี้ไม่เป็นนะก็ใช้อยู่สักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ระหว่างนั้นก็ได้ LS 460 ซึ่งซื้อมามือ2รถส่วนใหญ่ผมซื้อมือ2นะครับมือ1มีน้อยมากเพราะว่ารถมันราคาตกเยอะส่วนใหญ่นะซื้อมือ2ก็จะสบายใจกว่าโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าไม่ได้ขับเยอะ Lexus LS เนี่ยอยู่ผมมานานมาก10กว่าปียังใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับเป็นรถที่ดีมากซ่อมจบอะไหล่ไม่แพงไม่แบบหวาดเสียวเท่า W221 เอาพูดตรงๆนะฮะคือซ่อมแล้วจบอะไม่มีปัญหานะฮะแอร์เย็นใช้งานแบบสมบุกสมบันได้วิ่งทางไกลได้แล้วคันนี้ power ของเครื่องดีมากเพราะเครื่อง V8 385 แรงม้านะฮะแม้ว่ารถมันจะหนักมากก็เหอะแต่ว่ามันก็ถือว่ามีกำลังวังชาพอสมควรแต่อย่าเทียบกับ EV สมัยนี้นะคือแรงสู้ไม่ได้เลยนะฮะแต่ว่าข้างในอ่ะมันเป็น4ที่นั่งเป็น4 seater คันนี้ก็มันก็จะมีคอนโซลตรงกลางแล้วก็มันก็จะมีที่วางแบบเอาวางคอมเวลาประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ถนัดมือมากผมชอบมากแล้วก็เป็นรถที่แบบมือสองราคาดีมากอ่ะพูดจริงนะ Lexus ตระกูล LS เนี่ยนะฮะคือคนมือหนึ่งเนี่ยเขารับเรียกว่าอะไรอ่ะค่าเสื่อมไปเยอะมากนะฮะมือสองนี่แบบโอ้โหดีมาก ผมเนี่ยชอบมากจริงนะคือ refinement ของรถ Lexus นี่มันคือสุดยอดนะผมว่าในความคิดเห็นผมเนี่ยการแลกระหว่าง Luxury กับค่า maintenance ของมันเนี่ย ถ้าเอาโหมดนี้นะฮะ Lexus ชนะทุกยี่ห้อ ผมเทียบ W221 E66 กับตัวเนี้ย Lexus LS 460 เนี่ย L นะฮะค่า maintenance เนี่ย Lexus ดีกว่าเยอะ แล้วประเด็นที่สำคัญกว่านั้นไม่ใช่แค่ดีกว่า มันจบ คือมันซ่อมมันจบด้วยแล้ว refinement คือดีมาก นั่งข้างในนี่รู้สึกแบบโอ้โหแบบสบายมากนะใครที่ กำลังดูๆอยู่เนี่ยผมเชียร์มากนะฮะรถLexus เนี่ยนะครับแต่ไม่ได้บอกว่า BMW กับ Mercedes ไม่ดีนะคือมันขึ้นอยู่กับสไตล์ของคุณ ถ้าถามผมผมไม่เคยซื้อ BMW เลยนะฮะที่ขับมาทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยคือรถคนอื่นนะฮะแต่ว่าได้มีโอกาสขับ ผมชอบ character ของ BMW ในเชิงของการขับขี่รถ handling นะฮะและ handling ชอบ แต่ไม่รู้ว่าพอจะซื้อจริงๆไม่รู้ทำไมไม่รู้ ตัดสินใจซื้อ Mercedes ทุกทีเลยไม่รู้ทำไมนะฮะมันอาจจะเป็นจังหวะของชีวิตด้วยหลายเรื่องนะครับแต่ไม่ได้บอก BM ไม่ดีนะผมก็ชอบนะฮะคือผมคิดว่าใครที่ชอบรถทุกคนเนี่ยก็คงจะมีรถ BM ในฝันอยู่บ้างนะฮะส่วนตัวเนี่ยคิดว่าถ้าวันหนึ่งมีเงินก็อยากจะไปซื้อ E30 Coupe มาสักคันหนึ่งนะฮะชอบนะฮะชอบเป็นการส่วนตัวแล้วกัน หลังจากนั้นครับเป็น Lotus Evora นะฮะโอ้โหนี่คือเล่นกลับมาเล่นท่ายากอารมณ์คล้ายๆอารมณ์ของ Lotus Evora เนี่ยเหมือนกับตอนใช้ RX-7 เลยนะฮะคือแบบจุดธูปแบบก่อนออกจากบ้านแบบเอ้ยอย่าพังนะได้โปรดเถอะคือ Lotus จริงๆด้วยที่เป็นเครื่อง Toyota นะครับมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์กับเกียร์อยู่แล้วแต่มันมีปัญหาอย่างอื่นครับเพราะว่ารถ Lotus นี่มันประกอบแบบ นะใครใครเคยใช้ Lotus ก็จะรู้นะครับเดี๋ยวขับไปวันหนึ่งแอร์ไม่เย็นนะฮะแอร์ไม่เย็นอ่ะซ่อมแอร์นะครับวันต่อไปที่ปัดน้ำฝนเปิดไม่ได้ที่ปัดน้ำฝนเจ๊งตอนฝนตกนี่คือนรกมากเลยนะครับถ้าฝนตกหนักคือต้องจอดวันต่อไปไฟไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะแบบ จุกจิกจุกจิกเนี่ยฮะคือไปอู่บ่อยมากคือรถคันนี้เพื่อนผมชอบแซวว่าอยู่อู่มากกว่าอยู่บ้านซึ่งจริง คืออยู่อู่ตลอดนะฮะแต่ว่าก็เป็นรถที่ต้องบอกว่าในบรรดารถที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยรถคันนี้เป็นรถที่มี driving position คือตำแหน่งการนั่งของคนขับเนี่ยนะฮะดีที่สุดเท่าที่ผมเคยขับมาสู้พวกซูเปอร์คาร์จริงๆไม่ได้นะอย่างพวกแบบ Audi R8 ผมเคยขับ Audi R8 V10 คันนั้น driving position ก็ดีมากแต่ว่าคันนี้มันจะรู้สึกซิ่งมากครับต่อให้คุณขับไม่เร็วเหอะนะครับทำฮาวมันทำได้นะฮะแล้วก็เป็นรถที่ดีมากอีกคันหนึ่งนะครับถ้าไม่นับว่าต้องทำใจกับความเสียของมันแต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นดวงป่ะนะเพราะว่าคนอื่นที่เขาใช้กันที่เคยเจอเนี่ยเขาก็บอกว่ารถเขาไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเขาซ่อมจบเหมือนกันนะผมก็เลยแบบเอ๊ะมันเป็นที่เราปะวะนะนั่นก็เป็นอีกคันหนึ่งที่คิดถึงนะนึกถึงทุกครั้งที่ดูรูปก็แบบเอ้ยชอบอะนะฮะคันนี้แล้วก็ปัจจุบันเป็น 991.2 นะครับ Carrera S ก็คิดว่าคันนี้เป็นหนึ่งในคันที่แบบจบสุดละบอกตรงเพราะว่าคือคุณอยากจะสตาร์ทไปวันไหนก็ขึ้นรถสตาร์ทได้เลยนะครับไม่มีปัญหาแบบเดี๋ยวไอ้หนุนไม่ดังไอ้นี่พังไม่มีรถดีมากซ่อมแล้วจบอะไหล่ก็ไม่ได้แพงแบบหูดับตับไหม้นะครับแล้วก็มีคนที่ทำเก่งๆเยอะนะฮะศูนย์บริการก็มีอะไรเงี้ยคือมันจบอะแล้วก็มีคนใช้เยอะด้วยนะเพราะคนใช้เยอะเนี่ยแน่นอนครับมันก็ซ่อมง่ายขึ้นเพราะมันก็จะมีอารมณ์อะไรมีคนที่เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้หน้าตาซิ่งมากแต่ว่าก็คิดว่าสวยอะเป็นคนชอบมากแล้วก็รู้สึกเข้าใจแล้วว่าทำไมคนเขาถึงหลงเสน่ห์ของ 911 กันนะฮะเพราะว่าแบบได้ใช้รถดีจริงนะฮะขับไปไหนก็ได้ไม่ต้องกังวลแบบโอ้จะติดท้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นอีกอันที่ดีนะครับ Mazda MX-5 NC ซื้อมาแป๊บหนึ่งรู้สึกว่ามันคันใหญ่อะมันใหญ่ไปหน่อย ก็ไปซื้อ ND โอ้คันนี้เจ๋งมากนะครับ 990S เป็นชื่อเขาก็คือ 990 กิโลนะครับเป็นรุ่นพิเศษ น้ำหนักเบานะครับเกียร์ manual เป็นอีกคันที่เจ๋งมาก คันนี้ก็เป็น รถเพียงไม่กี่คัน ในชีวิตผมที่ผมซื้อป้ายแดงคือเป็นรถที่แบบเครื่อง ไม่แรงเลยแต่ขับสนุกมากนะฮะคือแบบเป็นรถที่เจ๋งมาก คือตั้งแต่ MX-5 NA ออกรุ่นแรกจนถึงทุกวันนี้ เขาแทบไม่เปลี่ยน principle ของการทำเลยนะฮะรถน้ำหนักเบาขับสนุก เครื่องวางหน้าเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนล้อหลังนะฮะที่ขอพูดปิดท้ายว่าแล้วหลังจากนี้คิดว่ามองรถยนต์เป็นยังไงบ้างผมมองเป็นสองด้านนะผมคิดว่ารถสันดาปเนี่ยยังไงก็จะไม่ตายหายไปจากวงการรถยนต์ โดยเฉพาะรถกลุ่มนี้โปรเจกต์ของ Porsche เนี่ยมันมีรถที่เป็นไฟฟ้าเยอะมากนะครับ Taycan ใช่ไหม Macan แล้วก็ Boxster กับ Cayman Generation ต่อไปก็เป็นไฟฟ้า เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะใน line up ของ Porsche เองเนี่ยมีรถไฟฟ้าเยอะมาก แต่ว่าเนี่ยผู้อำนวยการของคนที่ทำเนี่ยเขาบอกว่ารถ 911อ่ะจะเป็นรถน้ำมันเสมอไปตราบใดที่รถนี้โลกนี้มีน้ำมันให้เติมนะครับแล้วจริงๆ Porsche เองเขาก็พัฒนาสิ่งที่เรียกว่า e-fuel ซึ่งเป็น น้ำมันสังเคราะห์นะครับน้ำมันรถยนต์สังเคราะห์นะฮะไม่ใช่มันเครื่องนะน้ำมันรถเนี่ยน้ำมันที่เราเติมเนี่ยเบนซินเนี่ยนะฮะเรียกว่า e-fuel นะครับซึ่งจะทำให้การปล่อย emission น้อยมากนะฮะแล้วก็เพื่อที่จะรถยนต์สันดาปจะได้มีโอกาสอยู่ต่อไปนะฮะเพราะว่ามันก็จะมีคนที่อยากจะใช้เครื่องยนต์ถามว่าเครื่องยนต์สันดาปมันแตกต่างจากเครื่องยนต์รถ EV ยังไงนะฮะไปฟังที่อู๋กับนายอาร์มคุยกันผมว่าดีนะฮะคือเขาพูดได้ครบถ้วนกว่าผมเยอะ แต่ว่าหลักๆก็คือเครื่องยนต์สันดาปมันมี character 911เป็นเครื่องวางหลังขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยก็จะ character รถจะเป็นแบบหนึ่งเครื่องวางหน้าขับเคลื่อนล้อหลังเสน่ห์ของรถ ICE หรือว่ารถสันดาปภายในเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละนะครับมันมีเครื่องหลายแบบ มี character หลายอย่าง มีเกียร์ธรรมดา มีเกียร์ manual มีเกียร์ PDK Single Clutch Dual Clutch โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ แล้วมันมีเครื่องแบบเครื่อง V เครื่องแถวเรียง มีเทอร์โบไม่มีเทอร์โบ supercharge ไม่ supercharge เป็น NA สายซิ่งแต่งได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือแบบว่าสมมุติคุณซื้อ GR86 มายกตัวอย่างนะฮะ GR86 เนี่ยนะครับซึ่งคนเอามาแต่งเยอะมากเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างนะฮะคุณจะแบบเปลี่ยน NA step ไปจูนกล่องนิดนึงนะครับเปลี่ยนระบบ ID ไอเสียนะฮะนี่ก็จะเป็นแบบนึงเฮ้ยบางคนแบบเซ็ตเทอร์โบไหมนะฮะอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีอะไรให้ทำเยอะมากนะครับแล้วมันก็เป็นแบบสำหรับ car enthusiast เนี่ยผมคิดว่าเครื่องสันดาปอะยังไงก็ยังอยู่ ก็แน่นอนนะฮะว่า พอไปดูเครื่อง EV ถ้าเรามองรถยนต์ว่าเป็นการพาจากจุด A ไปจุด B ซึ่งคนส่วนใหญ่ผมคิดว่ามองรถยนต์แบบนั้นนะฮะคนที่ไม่ได้ชอบรถแล้วกันอาจใช้คำนี้แล้วกันเนาะ ก็คงจะมองรถยนต์มันก็คือพาหนะชนิดหนึ่งนะครับอย่างมากมันก็อาจจะแบบโอเค คันใหญ่กว่าเล็กกว่าปลอดภัยกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะหรือว่าโอเคบางคนอาจจะมองว่ามันเป็น social status เขาอาจจะบอกว่ามันก็อาจจะดูคล้ายๆกับ เครื่องประดับชนิดหนึ่ง นะครับมันก็จะมีศักดิ์ศรีของมันในเชิงของความเป็นเครื่องประดับนะฮะแต่พวกนั้นนะมันก็เป็น EV ได้หมดเพราะว่า Rolls Royce มี EV เลยถูกไหมฮะ Spectre ชื่อเหมือนหนัง James Bond นะฮะ นะครับ Rolls Royce Spectre นะฮะนี่ก็เป็น EV ก็โอเค efficiency ของรถ EV มันสูงกว่าเยอะ สมมุติคุณ generate กำลังมา 100 ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะรถ EV เนี่ยมันสามารถเอากำลังไปใช้ได้ 75 ในขณะที่รถสันดาปภายในเอากำลังไปใช้ได้สัก35 40 อะไรแบบนี้มั้งเปอร์เซ็นต์นะครับรถเครื่องยนต์ EV เนี่ยมันมีความสูญเสียน้อยกว่า แต่ตัวเลขผมขออภัยถ้าเกิดพูดผิดนะฮะคือจำไม่ได้จริงแต่คุ้นๆว่าประมาณนี้นะฮะคือมันสูญเสียไประหว่างการส่งกำลังนะฮะอะไรต่างๆนานาพวกนี้เยอะ efficiency ดีกว่านะฮะรถ EV แล้วก็ ในอนาคตทิศทางของโลกมันก็ดูว่าจะไปทางนั้น อย่างในประเทศจีนเนี่ยเขาก็บอกว่า oil peak เนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกประมาณ 3 4 5 ปีข้างหน้าเนี่ยระดับการต้องการน้ำมันสูงสุดเนี่ยมันจะจบภายในทศวรรษนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เมืองจีนเขามอง แล้วเขาก็พยายามจะไปสู่ EV นะฮะอีกอันนึงที่ EV ดีมาก โดยเฉพาะถ้าคุณใช้รถตู้นี่ผมพูดเพราะว่าวันก่อนผมโพสต์เรื่อง Toyota เขาใช้คำว่า Alphard ใช่ไหมไม่ใช่ Alphard Alphard ผมชอบยังติดเรียก Alphard เรียก Alphard มานานนะฮะ Alphard นะครับสู้กับ Zeekr 009 นะครับคือมันเป็นรถตู้เหมือนกันใช่ไหมคนก็อาจจะถกเถียงอะไรกันไปเนี่ยมันมีหลากหลายประเด็นแหละแต่ว่าประเด็นที่สำคัญคือไอ้รถตู้เนี่ยมันมีฟังก์ชันเพิ่มมาอีกอันหนึ่งมากกว่าฟังก์ชันปกติ คือมันเป็น ห้องนอน ห้องแต่งตัว ห้องทำงานจริงจังได้มากกว่ารถทั่วๆไปรถทั่วๆไปก็เป็นได้นะครับเราก็ใช้ชีวิตกันอยู่ในรถเยอะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นได้มากกว่าสมมติคุณอยากจะนอนคุณอยู่ในรถธรรมดาคุณก็จะนอนได้ประมาณหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ใน Zeekr 9เนี่ยนะสมมตินะฮะคุณจะนอนแบบ จริงจังอ่ะคือเหมือนนอนอยู่บ้านเลยนะฮะนอนได้จริงจังอ่ะ และคุณสตาร์ทเครื่องได้ซึ่งไอ้ฟีเจอร์นี้มันสำคัญมากเพราะว่าสำหรับคนใช้รถตู้นะนี่ผมพูดถึงรถตู้นะฮะเวลาไปรอลูก รับลูกนะฮะหรือว่าหมอผมทำงานเนี่ยไปถึงก่อนบางทีเราไปถึงก่อน จะไปพูดอย่างเงี้ยเราไปถึงก่อนชั่วโมงหนึ่งคือลงไปอ่ะพูดตรงคือเราก็ต้องไปพูดคุยทักทายกับคนอื่นเราจะนั่งแบบอยู่คนเดียวซ่อนตัวอยู่มันไม่ได้ใช่ไหมฮะ ไม่ลงก็ไม่มีที่อยู่แต่พอรถตู้มันสตาร์ทเครื่องได้เปิดแอร์ได้เฮ้ยเรานั่งทำงานในรถได้แล้วเราก็ลงตอนใกล้ๆหรือแม้แต่กระทั่งนอนสมมุติว่าตอนเที่ยงเงี้ยคุณแบบอยากนอนอ่ะแต่คุณไม่อยากให้ใครเห็นนะคุณนอนในรถตู้ก็ได้แล้วเกิดคุณรถคุณฝีมือพอคุณนอนสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ชิลเลยนะฮะหลับสัก45นาทีตื่นไปทำงานต่อและอื่นๆทุกฟังก์ชันที่คุณใช้งานมันเป็นเหมือนห้องอะไรเคลื่อนที่สักอย่างรถตู้สามารถทำได้ในขณะที่รถคันอื่นอาจจะยากหน่อยนี่แหละฮะผมก็เลยคิดว่ามันเป็นเสน่ห์มากนะของ EV ที่ทำได้นะฮะซึ่งอันเนี้ยในแง่มุมของรถตู้อย่างเดียวนะผมว่าเนี้ยเป็นสิ่งที่เหมือนที่ผมเขียนในโพสต์ใน Facebook ว่าอยากให้ Toyota ทำรถไฟฟ้า 100% นะฮะ BEV นั่นแหละนะครับก็ชีวิตเนี้ยก็ได้มีโอกาสสัมผัสรถยนต์มันเยอะพอสมควรแต่ไม่เยอะมากเท่าคนที่เขาบ้ารถจริงๆนะครับเพราะอย่างที่บอกครับมันเป็นติดขัดเรื่อง budget นะฮะคือถ้าผมมี budget ผมก็อยากซื้อมาเก็บไว้จอดๆที่บ้านเรียงๆกันไว้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีนะฮะ ก็เลยประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าจะใช้เงินเยอะกว่านี้ก็เกรงใจละนะครับแต่ว่าผมคิดว่ารถทุกคันมีเสน่ห์ถ้าคุณชอบ แต่งรถเนี่ย จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ผมว่ารถญี่ปุ่นแต่งมันกว่าเยอะเอาพูดจริงๆ คือมันมีอะไรให้ทำเยอะนะฮะมันมีอะไรให้ทำเยอะแล้วก็แบบ มันไม่หวาดเสียวอะคือบางทีแต่งรถ ฝั่งยุโรปเนี่ยสมมติคุณจะทำอะไรกับแบบระบบเครื่องยนต์นิดนึงอะผมว่าโอ้โหมันจะหวาดเสียวมากนะฮะคือแบบถ้าไม่เข้าใจมันจริงๆเนี่ยบางทีมันรวนแล้วมันรวนแบบมันรวมไปลามระบบอื่นเยอะแยะใช่ไหมแต่รถญี่ปุ่นมันเหมือนมันมีความ simple กว่าอย่างไรไม่รู้นะผมรู้สึกอย่างนั้นนะฮะแล้วรถญี่ปุ่นเนี่ยมีของที่เรียกว่า plug and play เยอะมากคือแบบคือคุณไม่ต้องไปทำอะไรกับรถเลยอะคือคุณแค่ดึงออกใส่เข้าใหม่นะเยอะเยอะมากจริง นะฮะแล้วก็ถามว่ารถตอนนี้เนี่ยถ้าอยากถามว่ารถคันไหนที่แบบไม่ได้จะซื้อนะแต่ว่าชอบดูแล้วกันนะฮะชอบดูก็ Toyota GR86 นี่เป็นแบบหนึ่งในรถที่ผมรู้สึกว่ามัน work มากด้วยความที่มันดีกว่า GT86 เยอะ GT86 มันจะมีปัญหาเรื่องช่วงการ drop ของ torque นะครับในช่วงรอบที่เราต้องใช้งานด้วยนะครับรอบกลางๆซึ่งมัน drop จริงอันนี้มันเป็นปัญหาของเครื่องตัวเก่า GT86 นะครับแต่ว่า GR86 และ Subaru BRZ Generation เนี้ยแก้ไขเรื่องนี้แล้วเรียบร้อยขับดีขึ้นเยอะลองแล้วก็แบบ อยากได้ไม่อยากลองเยอะจริงๆนะคือไปลองมันอยากได้นะครับรถคันนี้มีเสน่ห์มากผมบอกเลยคือผมมั่นใจว่าถ้าคุณซื้อใครมองอยู่นะ Toyota GR86 กับ Subaru BRZ เนี่ยซื้อคู่นี้ไปเนี่ยเกียร์ธรรมดานะครับไม่เสียใจแน่นอนมั่นใจมากคือทำการศึกษามาระดับหนึ่งแล้วรู้สึกว่าคู่เนี้ยแบบเป็นรถที่มีเสน่ห์มากจริงๆนะฮะแล้วก็เป็นรถที่คุณขับไม่เร็วมากก็สนุกอะนะฮะคือรถจำนวนมากมันแรงกว่านี้เยอะนะฮะรถแบบ 500-600 ม้าอย่างเงี้ยถามจริงเหรอขับจริงๆอะมันขับได้ขนาดนั้นจริงเหรอนะฮะคำตอบคือยากมากนอกจากคุณจะเอามันไป even คุณลง track เองอะก็ยังยาก แต่ว่าอย่างคันนี้ถ้าคุณไปลง track แบบขับมันๆไปพีระไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันใช้ประสิทธิภาพของเครื่องได้อย่างเต็มที่ แล้วคุณก็ไม่รู้สึกหวาดเสียวจนเกินไปด้วยเอาจริงนะฮะแล้วก็ขับบนถนนธรรมดาก็จริงๆก็มันมากแล้วแค่นั้นนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากนะครับโอเคก็ยาวพอสมควรนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการที่จะบอกว่ารถคันไหนแพงถูกอะไรผมคิดว่ารถทุกคันนะรถทุกคันเนี่ยมีเสน่ห์หมดไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็ตามนะฮะขึ้นอยู่กับคนนั้นเขาชอบ รถสไตล์แบบนั้นหรือเปล่านะครับรถใหม่ก็ดีรถใหม่มันจะดีในเชิงแบบมันจะไม่ต้องซ่อมไม่ต้องจุกจิกแต่บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีเวลานะฮะคุณมีเวลาเนี่ยแล้วก็เตรียมเงินไว้ด้วยเนี่ยจริงๆการซ่อมรถเก่าสนุกดีนะก็การได้ไปนั่งอยู่อู่ไปอะไรแบบคุยกับช่างมันเป็น feeling อีกอย่างหนึ่งนะฮะคือผมอธิบายไม่ถูกหลายคนแบบซ่อมรถมันจะสนุกได้ไงวะนะฮะมันมีความสนุกของมันอยู่ นะฮะในรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะผมชอบนะผมชอบไปอยู่อู่สมัยก่อนเนี่ยโอ้แบบ เรียกว่า ร้านถ้อยเสียร้านแต่งรถอู่ซ่อมรถนี่คือแบบที่ผมไปบ่อยมากนะฮะเดี๋ยวนี้น้อยลงแล้วแต่ว่าสมัยก่อนไปบ่อยมากจริงชอบอยู่คือบางทีเพื่อนเขาไปทำรถอะไรเงี้ยผมก็ไปนั่งชิลนะฮะนั่งชิลแบบทำกันทีนึงเป็นทั้งวันน่ะนะฮะก็ไปนั่งชิลคุยกับเพื่อนคุยกับเดินดูนู่นดูนี่ถามนู่นถามนี่พี่เจ้าของอู่นะฮะมันมาก นะครับโอเคก็วันนี้ก็จบกันประมาณนี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ เลิกเสียแรงและเวลาไปกับการคิดเงินเดือนทำเอกสารแล้วเอาเวลาไปพัฒนาธุรกิจของคุณ HumanSoft โปรแกรมช่วยทำเงินเดือนและบริหารงาน HR เพื่อเจ้าของธุรกิจ SME โดยเฉพาะ ด้วยการคำนวณเงินเดือนอัตโนมัติ แถมมี AI ช่วยแจ้งทุกความผิดพลาด HumanSoft ง่ายเรื่อง HR เพื่อพัฒนาธุรกิจ Number 24 Shutterstock Thailand Partner Shutterstock อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ผู้บริการเรื่องลิขสิทธิ์ระดับโลกอย่างยาวนานกว่า 10 ปี ตอบรับทุกความต้องการของคนทำงานอย่างสร้างสรรค์และเป็นมืออาชีพ It's not stock, it's Shutterstock.
Mission to the Moon. Continue with your mission.